ข่าวกิจกรรมวันบวร บวรราชธานีอโศก ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้บ้านราชอยู่ในโหมดน้ำจะท่วมไหม ซึ่งฟันธงได้เลยค่ะ ว่าท่วมแน่นอน เพราะลักษณะของบ้านราชเป็นแอ่งกระทะ แม้ว่าปริมาณฝนตกจะน้อยก็ตาม แต่น้ำจากจังหวัดอื่นๆก็ไหลลงมาที่แม่น้ำมูล เพื่อไหลลงสู่แม่น้ำโขงต่อไป แม่น้ำมูลจึงเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไป บริเวณพื้นที่ต่ำในบ้านราชน้ำก็จะท่วมขัง แต่บริเวณที่สูงเช่นเฮือนบวรก็ยังสบายอยู่นะคะ คิดไปแล้วก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรม หากเราไม่พัฒนาฐานจิตให้สูงขึ้น ก็จะถูกกิเลสท่วมตัวเราอย่างแน่นอน หยุดโหมดสถานการณ์น้ำมาติดตามกันค่ะว่าสัปดาห์นี้แต่ละคุ้มสีไปร่วมบำเพ็ญที่ไหนกันบ้าง เริ่มที่สีส้มค่ะ ไปที่โรงเห็ด ช่วยกันเอากากมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นอาหารเห็ดฟางขึ้นชั้น โรงที่หนึ่ง หลังจากนี้อีกห้าวัน คุณลุงเจนจักรวาลคงศรี ผู้ดูแลบอกว่าจะทำการฆ่าเชื้อ และทยอยนำกากมันขึ้นอีกสองโรงถัดกันไป รวมเป็นสามโรงค่ะ ถ้าอากาศช่วงบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นมีแดดออก ก็จะมีเห็ดฟางทยอยออกสามโรง ซึ่งรวมกันก็จะได้วันละประมาณหนึ่งร้อยกิโลค่ะ แต่นั่นแหละค่ะ ปริมาณเห็ดฟางจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละวันค่ะ สีเหลือง สีชมพู และสีแดง รวมพลังกันไปเก็บมันที่สวน สองศูนย์สี่ ค่ะ ได้หัวมันแล้วก็จะนำไปขึ้นรถรวมกัน แล้วนำไปล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนจะนำมาคัดแยกที่เหือนฟันเซียว สีม่วงไปทำห้าสอที่อุทยานบุญนิยม ซึ่งก็ค่อยๆเตรียมความพร้อมของพื้นที่ไปเรื่อยๆ คาดว่าก่อนเริ่มงานเจก็จะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ
มาทำห้าสอกัน คงจะกลุ่มที่เป็นวันจันทร์นี้คงจะมาลงทุกอาทิตย์แหละเนาะ อันนี้วันนี้ก็จะมา เอ่อเคลียร์ของต่างๆ เพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ ช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมงานเจนะคะ ท่านใดที่จะ ลองมาร่วมบรรยากาศดูเนาะว่าเอ่อจะเป็นเรื่องอ่าการขายหรือว่าเรื่องพวกเก็บผักเก็บอะไรก็มีนะคะ หรือไม่ก็เรื่อง การหั่นการเตรียมอะไรเนี่ยค่ะ ก็ได้มาร่วมเนาะยังไงก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้ เพราะว่างานปีนี้อาจจะ เป็นปีที่แบบว่าอาจจะใหญ่กว่าใหญ่กว่าครั้งที่ผ่านมานะ
ทั้งหมดนี้คือวิถีชีวิตของคนบ้านราชที่แต่ละวันหมดวันไปกับการทำบุญและกุศลที่ถึงพร้อมทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน กิจกรรมวันบวรสำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ